สวัสดีครับ วันนี้เอิร์ธเลี้ยงแมลงครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแมงตับเต่าครับ
แมงตับเต่าชื่อชื่อภาษาไทยลูก
เนี่ย ชื่อภาษาไทยคือด้วงดิ่งนั่นเองครับ
ด้วงดิ่งเหรอลูก
ใช่มันเป็นด้วงด้วงดิ่งที่อยู่ตามน้ำครับ
โอเค
เนี่ยครับ มาดูกันครับ แมง ภาษาอีสานเขาเขาเรียกเขาเรียกว่าแมงขี้เต่าครับ ขี้เต่ามันชอบอยู่ มันชอบอยู่ตามน้ำที่มันลึกๆครับ
อืม
ประมาณนี้ครับผมผมไปเอามาจากที่บ้านปู่ครับ
อืม
ผมไม่ได้ไปหามาครับผมซื้อมาครับ ผมซื้อมาเลี้ยงครับที่ตลาดที่บ้านนอกครับผม มีหอยด้วยครับ ปกติมันจับกินปลาครับ
แล้วแล้ว แล้วอาหารของมันคืออะไร
พวก ปลา ปลาซิวครับ
กินปลาด้วยเหรอ
กินปลาด้วยครับเนื้อหมูก็กินครับ เนื้ออะไรก็กินครับ
เป็น มันเป็นแมลงกินอะไรตามธรรมชาติ
ธรรมชาติมันก็จะเป็นแมลงกินเนื้อครับ
อ๋อเป็นแมลงกินเนื้อ
ใช่ครับ
สัตว์กินเนื้อเหรอลูก
ใช่มันเป็นสัตว์ที่อยู่สัตว์ที่กินเนื้อครับ
อืม
เลยตัวนี้เป็นสัตว์ที่อยู่น้ำมันชอบหลบอยู่ตามซอกหินครับ
อ๋อมันอยู่ในน้ำลึกไหม
สัตว์ ก็ลึกอยู่นะครับ ไม่ใช่หน้าของมันนะ มีตัวเล็กด้วยครับตัวนี้มันว่ายน้ำ ว่ายน้ำ
แล้วตัวอ่อนของมันนะลูก
เร็วด้วย ตัวของมันมันก็จะเป็นคล้ายหนอน คล้ายหนอนด้วง
อืม
เดี๋ยวผมต้องไปหาตัวผู้มาครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กด subscribe กดติดตาม ด้วยนะครับ